สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เป็นการ แถลงข่าวของทางสมาคมประกันชีวิตไทยนะครับ ก็เป็นเรื่องของรอบ 6 เดือนนะครับ ของตัวเลขของที่ผ่านมานะฮะในครึ่งปีแรกของปี 2564 นะครับนี้นะครับ มี ท่าน คณะกรรมการของสมาคมประกันชีวิตไทยนะครับ ที่เข้ามาร่วมในการแถลงข่าวในวันนี้นะครับ ก็คือท่านที่1นะครับ คือคุณนุสรานะครับอัศกุลนะครับ ซึ่งท่านเป็นอุปนายก ฝ่ายการตลาดนะครับ นะท่านที่2นะครับหม่อมหลวงกีรเสกสุขสวัสดิ์นะครับ ท่านเป็นอุปนายกฝ่ายวิชาการของสมาคมประกันชีวิตนะครับ ท่านที่3นะครับ คุณกิติ วินทวิรุธนะครับ ท่านเป็นเลขาธิการสมาคมประกันชีวิตนะครับ แล้วก็ท่านที่5 นะครับ
ครับสวัสดีครับ
คือคุณพิชานะครับสิริโยธินนะครับ ท่านเป็นผู้อำนวยการนะของสมาคมประกันชีวิตไทยนะครับ ผมขอ ให้เห็นภาพนะครับว่าวันนี้ตัวเลขของทาง ธุรกิจประกันชีวิตเนี่ยนะครับ ในช่วง 6 เดือนแรกของปีนี้นะครับ ก็คือว่า เบี้ยรับรวมทั้งหมดเนี่ยนะครับ ตกอยู่ที่ 294,897 ล้านบาทนะครับ ซึ่งก็เป็นอัตราการเติบโตเมื่อเทียบ เคียงกับ ระยะเวลาเดียวกันของปี 2563 เนี่ยนะครับ อยู่ที่ประมาณ 3.13% นะครับ จริงๆตัวเลข 3% เนี่ยก็ เราเห็นตัวเลขนี้มาประมาณสัก3 เดือนที่ผ่านมานะครับ อย่างไรก็ดีถ้าเราลองแยกออกมาให้ชัดเจนขึ้นเนี่ยนะครับ จะเห็นว่า เบี้ยประกันภัยที่ เป็นรายรับใหม่เนี่ยนะครับ ซึ่งก็คือ New Business Premium เนี่ยนะครับ แยกออกมาจาก 2 ด้านด้วยกันนะครับ อันที่ 1 ก็คือว่าเป็น First Year Premium เนี่ยนะครับ อยู่ที่ 45,851 ล้านบาทนะครับ ซึ่งก็เป็นอัตราที่ ติดลบเมื่อเทียบเคียงกับระยะเวลาเดียวกันของปีที่แล้วเนี่ยนะครับ อยู่ที่ -7.52% นะครับ อันนี้คือหมายความว่าเป็นเบี้ยที่ไม่ใช่ Single Premium เอางี้ดีกว่าให้เข้าใจง่ายๆเนี่ยนะครับ แต่คราวนี้พอเรามาดูอีกบรรทัดหนึ่งก็คือจะเห็นเลยว่าเบี้ย Single Premium เนี่ยนะครับ ก็คืออยู่ที่ 37,894 ล้าน หรือเทียบเข้ากับอัตราการเติบโตอยู่ที่ 42.26% นะครับ ซึ่งทำให้ตัวเบี้ยประกันรับใหม่ทั้งหมดเนี่ยนะครับ เติบโตอยู่ที่ 9.88% หรือเป็นมูลค่าอยู่ที่ประมาณ 83,746 ล้านบาทด้วยกันนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับถ้าเราไปดูในเบี้ยเรื่องของการต่ออายุนะครับก็คือจะมีตัวเลขอยู่ที่ 211,151 ล้านหรือเทียบเป็นอัตราการเติบโตอยู่ที่ 0.68 นะฮะ 0.68% ด้วยกันนะครับก็ต้องยอมรับนะครับว่า ตัวเลขของการเติบโตเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะของในเชิงของตัวต่ออายุเนี่ยถามว่ามีประเด็นอะไรไหมในเบื้องต้นเนี่ยนะครับ จะเห็นว่ายังอยู่ในอัตราการเติบโตของการต่ออายุเนี่ย 81% ก็ยังไม่ได้เห็นการผันแปรหรือการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ไปมากกว่านั้นนะครับก็ถ้าเราลองย้อนกลับไปใน หลายๆปีที่มีการอธิบายเรื่องของตัวเลขต่ออายุเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการที่ว่าครบกำหนดนะฮะ Paid up หรือ maturity เป็นหลักซึ่ง ในกรณีของ Paid up กับ maturity เนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบประกันที่เป็นเรื่องของระยะเวลา mid term ก็คือระยะเวลาแบบกลางๆเนี่ยนะฮะเช่น615ชำระเบี้ย615คุ้มครองประมาณ10ปีขึ้นไปหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับหรือไม่ก็เป็นพวก ตัว short term นะครับก็คือพวก ตั้งแต่มีการชำระเบี้ย2ปีนะฮะขึ้นไปอะไรพวกนี้นะครับซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นแบบประกันสะสมทรัพย์เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอันนี้เป็น สิ่งที่ถ้าถามว่ามีผลกระทบไหมก็คือมีผลกระทบจากเรื่องของ Paid up กับ maturity นะครับแต่ถ้ามองในเรื่องของการที่ว่ามีการผันแปรในเชิงของ lapsation หรือการขาดอายุไหมยังอยู่ในตัวเลข ที่อยู่ 81% ก็ยังถือว่ายังไม่ได้มีอะไรที่ เปลี่ยนแปลงไปมากมายนะครับในช่วงนี้ครับในแง่ของตัวสัดส่วนเบี้ยประกันภัยรับ นะฮะรวมจำแนกตามผลิตภัณฑ์ประกันภัยอันนี้จริงๆก็เมื่อกี้ผมจริงๆค่อนข้างที่จะแตะไป พอสมควรแล้วนะฮะก็จะเห็นเลยว่าจริงๆประกันสามัญยังเป็นหลักอยู่ที่ 61.44% เนี่ยนะครับกลุ่มอยู่ที่ประมาณ 8.25% นะครับอันนี้คือตัวแชร์นะครับเรากำลังพูดถึงแชร์ของในพอร์ตก่อนนะฮะแล้วก็ ILP เนี่ยเห็นภาพเลยว่าโตขึ้นมาเยอะนะฮะตอนนี้แชร์อยู่ที่ประมาณ 7.32% แล้วนะครับแล้วก็รวมไปจนถึงเรื่องของบำนาญแต่บำนาญอย่างที่ผมเมื่อกี้ได้เรียนนะครับว่า ยังเป็นแชร์ที่น้อยอยู่สัดส่วนอยู่ประมาณ 1.44% นั่นเนี่ยนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัว Other ก็อย่างที่ได้อธิบายไปนะครับอันนี้คือรวมทั้งตากาทุนเอ่ย Standalone PA อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็แน่นอนนะครับเรื่องของตัว แบบประกันทางด้านของ Industrial Life หรืออุตสาหกรรมเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 0.89 นะฮะเปอร์เซ็นต์ของแชร์นะครับ Rider เองเนี่ยก็เป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างที่จะสูงอันนี้ไม่แปลกใจผมขอโทษนะฮะเมื่อกี้พูด ถูกแล้ว Rider อันนี้คือ Rider PA Rider Health แล้วก็ Rider ของ Critical Illness และอื่นๆก็คือ HB นะครับ HB เป็นน้ำหนักหนึ่งนะฮะแล้วก็รวมไปจนถึงเรื่องของตัวOPD Rider แล้วก็อาจจะมีเรื่องของไอ้ตัว PL Endowment Rider ด้วยนะครับที่เห็นอยู่ครับ โดยอันนี้เอาแบบโดยสรุปเนี่ยนะฮะว่าสิ่งที่มองไปในถึงสิ้นปีนี้ของปี 2564 เนี่ยครับทางสมาคมประกันชีวิตไทยก็ ยังมี ความ เชื่อมั่นกับไอ้ตัวประมาณการที่ตัวเองที่ทางสมาคมได้ให้ไว้ตั้งแต่ต้นปีก็คือว่าบวก1หรือลบ1อันนี้คือตัวเลขถึงแม้วันนี้จะอยู่ที่ประมาณ บวกอยู่ที่ 3% แต่อย่างที่ผมได้เรียนว่าเมื่อเราชี้แจงออกมาให้ชัดเจนเลยว่า New Business Premium การเติบโตมาจากอะไรมาจากเรื่องของ Single Premium โดยเฉพาะเรื่องของ Unit Link นะครับที่เป็นหลักนะฮะแล้วก็อาจจะมี Endowment บางส่วนนะฮะแต่ว่าถ้าเทียบกันกับเรื่องของตัว First Year Premium เนี่ยนะครับที่มีการติดลบนะฮะถึง 7% เนี่ยนะครับเราก็มองเห็นภาพอย่างนี้ขึ้นมารวมถึงประกอบกับเรื่องของอัตราการต่ออายุเนี่ยนะครับที่จะมีเรื่องของตัว Paid up Maturity เพิ่มขึ้นอันนี้นะฮะจากหลายๆบริษัทเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่ต้องคำนึงเหมือนกันว่าบริษัทแล้ว Paid up Maturity เหล่านี้ส่วนใหญ่จะเป็น Endowment ซึ่ง Endowment ก็จะมีผลกับเรื่องของตัว Yield Curve มีผลกับมาตรฐานใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตเช่นเรื่องของ IFRS 17 ก็ดีหรืออะไรก็ดีเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะฮะ ย่อมจะเราจึง ประมาณการไว้ว่าก็อยู่ใน range ในระยะของการที่ว่าบวก1หรืออาจจะลบ1นะฮะซึ่งก็เป็นตัวเลขที่สมาคมได้นำชี้แจงไว้ตั้งแต่ตอนต้นปีนะครับครับ จริงๆที่ผ่านมาเนี่ยนะครับต้องยอมรับว่าก็ ภายใต้เรื่องของโควิดเองเนี่ยนะครับก็เป็นตัวที่ เรียกว่าผลักให้มีการสามารถที่จะใช้เรื่องของดิจิทัลได้นะฮะในแง่ของตัว บุคคลเองตัวแทนหรือนายหน้าประกันเองเนี่ยนะครับก็มีความคุ้นเคยมากขึ้นกับการใช้เรื่องของแพลตฟอร์ม โบรกเกอร์ของดิจิทัลเนี่ยนะครับในการที่จะ เรียนรู้ต่างๆแล้วก็สามารถที่จะนำมาใช้ในการที่จะใช้กับการต่อ ใบอนุญาตได้นะครับแต่อย่างที่ได้กล่าวไปนี่นะครับตอนนี้อยู่ในช่วงที่ทางสมาคมประกันชีวิตไทยเนี่ยอยากจะศึกษาว่าจะทำยังไงในแง่ของการที่สอบผ่านระบบ e-exam ได้ซึ่งต้องศึกษาให้ดีนะครับเรื่องนี้แล้วก็เพื่อนำเสนอสำนักงานคปภ.ก่อนว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับนอกจากนั้นจะเห็นอีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องของแพลตฟอร์มที่ตอบโจทย์ให้กับลูกค้าโดยตรงนะครับอันนี้เนี่ยหลายๆบริษัทประกันเนี่ย ให้ความสำคัญอย่างเต็มที่นะครับภายใต้สถานการณ์ของ โควิดที่ยังรุนแรงอยู่ ในตอนนี้เนี่ยนะครับและยังมีแนวโน้มที่จะรุนแรงอย่างต่อไปอย่างต่อเนื่องไปนี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะต้องมีแพลตฟอร์มในการที่จะให้การบริการได้นะครับให้ครบถ้วนในรูปแบบก็เป็นสิ่งที่ทางสมาคมเองเนี่ยนะครับก็มีการคุยกันนะฮะแล้วก็หลายๆบริษัทเองวันนี้เนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่ามีแพลตฟอร์มแล้วก็มุ่งมั่นในการที่จะพัฒนาแพลตฟอร์มนี้พยายามที่จะตอบสนองให้ดีขึ้นนะครับในเรื่องพวกนี้ครับ
ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าก็คงจะเห็นภาพของธุรกิจของเราเติบโต อย่างไรก็ตามอาจจะอยากรบกวนท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ช่วยให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการประกันชีวิตนะครับ แล้วก็ประโยชน์ของการประกันชีวิตต่างๆเนี่ยในมุมที่ถูกต้องต่างๆออกไปให้ถึงมือประชาชนแล้วก็ผู้เอาประกันภัยด้วยครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดทราบว่ามีข้อมูลอะไรก็ตามแต่ที่เป็นผลในแง่ลบของธุรกิจก็ช่วยแจ้งข่าวกลับมาด้วย เพื่อที่เราจะได้ปรับปรุงแล้วก็รีบแก้ไข ให้รวดเร็วครับผมครับ
ที่ยกตัวอย่าง
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกคนนะคะที่ยังให้ความสนใจกับธุรกิจประกันชีวิตแล้วก็เป็นกำลังสำคัญในการที่จะสนับสนุนให้ความรู้เกี่ยวกับธุรกิจประกันชีวิตให้กับประชาชนได้รับทราบทุกๆครั้งสมาคมก็ต้องพึ่งพี่น้องสื่อมวลชนนี่แหละค่ะในการเผยแพร่ข่าวแล้วก็ให้ความรู้กับทุกๆคนประกันชีวิตเองก็ปรับตัวไม่หยุดเลยนะคะจาก digitization แล้วก็เข้าสู่แบบดิจิทัลแบบรวดเร็วทุกอย่างเกือบจะต้องพยายามเป็น touchless มากขึ้นไม่แตะเงินโอนเงินนู่นนี่นั่นโน่นก็ช่วยให้กำลังใจซึ่งกันและกันระหว่างนี้ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดค่ะ
นะครับแต่ผมอยากจะเรียน รวมๆนิดนึงคือ ผมเชื่อว่าทุกบริษัทประกันชีวิตเนี่ยพยายามที่จะไม่ใช่ช่วยแต่เรื่องสินค้านะครับเราดูแลถึงเรื่องของการบริการทั้งหลาย นะครับเรื่องของ telemedicine เรื่องของ consultation ของแพทย์นะครับการหา สถานพยาบาลให้กับผู้เอาประกันของเราเนี่ยเป็นเรื่องที่เราก็ทำกันอยู่ ตลอดนะครับ ในอุปสรรคเนี่ยก็จะมีของเรื่องของโอกาสอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ย ฝ่ายขายของเราเนี่ยสามารถที่จะใช้ เทคโนโลยีนะครับในเรื่องของการขายประกันเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นผมเชื่อว่าทุกบริษัทจะเป็นอย่างนั้นนะครับแทบจะเรียกว่าเกือบ 100% เนี่ยเราต้องขายประกันเนี่ยผ่านทางด้านของดิจิทัล non face to face เนี่ยนะครับอัตราการเติบโตทางด้านการใช้ดิจิทัลนี่ก็สูงขึ้น วันหนึ่งถ้าเกิดผู้ประกันเนี่ย สามารถที่จะมีความเข้าใจในสินค้าประกันที่ซับซ้อนมากขึ้นนะครับก็อาจจะมีการซื้อขายซื้อประกันทางด้านของออนไลน์มากขึ้นอันนี้ก็มีความเป็นไปได้นะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ขอบคุณ พี่ๆสื่อมวลชนทุกคนทุกท่านนะครับที่ช่วยประชาสัมพันธ์ให้กับทางบริษัทประกันชีวิตมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ ด้วยความเป็นห่วงนะครับ ขอให้รักษาระยะห่างนะครับขอให้ระมัดระวังตัวอย่าให้ติดโควิดกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ระบาดหนักจริงๆแล้วก็มีความเชื่อว่ามันอาจจะยังยาวไปถึงสิ้นปีก็เป็นได้นะครับฉะนั้นในแง่ของบริษัทประกันเองเนี่ยเราก็มีความพร้อมแล้วก็เตรียมตัวนะครับแล้วก็เรายังเชื่อว่าผลผลิตในปีนี้เนี่ยอย่างที่คุณท่านนายกสาระพูดถึงเนี่ยว่าเราก็ยังพยายามที่จะทำให้มันแฟลตให้ได้นะครับคือถึงแม้จะไม่โตแต่ก็ไม่เตี้ยนะครับพยายามจะทำอย่างนั้นก็ขอบคุณนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ
ผมก็เรียนครับว่าจริงๆก็เห็นภาพนะฮะว่าเรื่องของโควิดนี่ ก็คงอยู่กับเราไปอีกนานนะเอางี้ดีกว่าเนี่ยนะฮะและความท้าทายก็มีกับคนไทยทั้งประเทศอยู่ตอนนี้นี่นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนหนึ่งของธุรกิจประกันเองเนี่ยเราก็พร้อมเต็มที่นะครับที่จะเป็นตัวช่วย นะครับแล้วก็เมื่อกี้อย่างที่พี่นุชแล้วก็พี่หม่อมกล่าวมานี่นะครับ ให้กับสังคมเนี่ยผมเรียนว่าหลายๆบริษัทประกันชีวิตวันนี้เนี่ยลงมาให้กับทางสังคมเช่นเดียวกันนะครับหลายๆบริษัทเองก็มีการที่ทำทั้งในแง่ของช่วยเครื่องช่วยหายใจเรื่องของเตียงสนาม หรือหลายๆเรื่องที่จะช่วยให้กับทางด้านของประชาชนหรือบุคลากรทางการแพทย์เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย นอกเหนือจากการที่ว่าเราทำในเรื่องของตัวความคุ้มครองการบริหารความเสี่ยงทางด้านของการประกันชีวิตแล้วก็ความคุ้มครองด้านสุขภาพหรือโรคร้ายแรงหรืออะไรก็ตามนี่นะครับ เราเองเรา ก็มีส่วนที่เราอยากจะพร้อมที่อยากจะช่วยกับสังคมเช่นเดียวกันครับในเรื่องของสุขภาพ นะก็สุดท้ายก็คงไม่มีอะไรนะครับก็ ทุกคนก็ดูแลตัวเองนะครับอันนี้ก็อย่างที่เรียนนะฮะก็ด้วยความคิดถึงนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีอะไร ข้อแนะนำอะไรนะครับที่บางทีได้ข้อมูลมาแล้วคิดว่าน่าจะให้เป็นประโยชน์ในการที่ธุรกิจประกันชีวิตสามารถที่จะปรับแต่งได้นะครับยินดีน้อมรับอย่างเต็มที่เลยครับนะครับ